สวพอุบลช่วยประชาชน
พูดถึงเวทีเสียงประชาชนนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
เสียงประชาชนเนาะ สปช ชื่อเต็มๆย่อจากอะไรนะอาจารย์ สปช
สปชนี่ก็คือสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ แต่ทีนี้บังเอิญว่าเขามาเล่นคำ
ค่ะ อืม
คืออักษรย่อนี่ว่าสปชนี่คือก็มาใช้คำว่าสปชเสียงประชาชน เพราะว่าจะทำให้
ค่ะอ๋อ
สามารถที่จะจำได้ง่ายขึ้นครับ
อืม นะคะ การฟังเสียงประชาชนในพื้นที่ของอุบลราชธานี ซึ่งมีเวทีใหญ่ครั้งแรกเดือนที่แล้ว
อันนั้นเป็นอันอันนี้เป็นเวเป็นเวทีจากส่วนกลาง คือเขาจะมีเวทีด้วยกันในส่วนของพื้นที่
ค่ะ
และก็เวทีส่วนกลาง ส่วนกลางนี่คือจะไปเอ่อเรียกว่าจังหวัดอุบลนี่เป็นจังหวัดแรกที่ทางด้านเวทีส่วนกลางนี่มาจัดรายการอยู่ที่ทางด้านคณะมนุษยศาสตร์และก็สังคมศาสตร์ของมราชภัฏเป็นเวทีของอาจารย์เจิมศักดิ์นี่คือท่านมาทำอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ อืม
แต่ส่วนของทางด้านอุบลเราจริงๆนะครับ เวทีแรกของสปช.อุบลธรรมคือที่โรงเรียนอัมพวันม่วงสามสิบวิทยาอ่าม่วงใช่ฮะอยู่ที่อำเภอม่วงสามสิบแล้วก็
ม่วงสามสิบอัมพวันวิทยา ค่ะ เมื่อวันที่สิบ กุมภาที่ผ่านมา
ถูกต้องครับ
ค่ะ ซึ่งวันนั้นนะคะ ก็ทราบว่าอาจารย์เองก็ไปเนาะ คุณสุชัยก็ไปในฐานะ
ครับ
เขาเรียกว่าคณะ
ผมไปนี่คือไปฐานะเป็นอนุกรรมาธิการของสปช.อุบลราชธานี
อนุกรรมการ ค่ะ
แต่ว่าคุณสุชัยนี้ไปฐานะเป็นผู้ชำนาญการของหน่วยปฏิบัติงานของสปช.อุบลราชธานีครับ
อืม อืม ค่ะ นะคะ เวทีวันนั้นเนี่ยก็มีการเปิดรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ของอำเภอม่วงสามสิบนะคะ มีประชาชนมาเยอะมากน้อยขนาดไหนคะอาจารย์วันนั้น
ครับ เอ่อตั้งเป้าเอาไว้นี่คือประมาณ แปดสิบห้า ท่าน แต่ว่ามาจริงๆเพียงแค่ประมาณน่าจะ
ค่ะ
หกสิบถึงเจ็ดสิบ ท่านครับ
อืม เวลาที่เราใช้ในการรับฟังความคิดเห็นนี่หนึ่งวันเต็ม
ก็ตั้งแต่เก้า เก้า เก้านาฬิกาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ แต่ว่ากว่าที่จะเริ่มประชุมได้จริงๆก็เกือบ
ๆค่ะ
สิบโมงเช้าแล้วครับผม
อืม นะคะ ซึ่งในวันนั้นนะคะ มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อินทิราซาฮีค่ะ
ครับ
รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะคะ ทำหน้าที่เป็นผู้จัดกระบวนการ
ครับ
ในการรับฟังความคิดเห็นนะคะ ซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่การสอบถามความสนใจของประชาชนนะคะอาจารย์ แล้วก็ผลที่เขามีการสรุปออกมาในเวทีนะคะ จะขอนำเรียนคุณผู้ฟังนิดนึง เพราะว่าหลายท่านก็สนใจ
ครับ
ว่าเวทีนี้เนี่ยผลเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ
อืม
ก็ปรากฏว่าชาวอำเภอม่วงสามสิบนะคะ สนใจในเรื่องของด้านการเมืองนะคะ หรือว่าเป็นเวทีของสปช.หรือเปล่า เขาเลยสนใจด้านการเมืองมากที่สุดนะคะ
เอ่อเดี๋ยวต้องอธิบายที่มาที่ไปว่าไอการสำรวจนี้ทำอย่างไร
ค่ะ
คือเขาจะมีแบบฟอร์มให้ว่าท่านเป็นใครมาจากไหนนะครับ และก็สิ่งที่ท่านสนใจในเรื่องราวของการปฏิรูปทั้งหมด
ค่ะ
สิบเอ็ด ด้านนี้ท่านสนใจด้านอะไรก็จะมีรายชื่อ
อืมอืม
แล้วเขาให้ให้เขาติ๊กเนี่ยฮะติ๊กเรียงลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับ แล้วก็นำมาแทลลี่ทีนี้ครับ
ค่ะ
รวบรวมว่า เอ่อช่องไหนที่มีคนสนใจมากที่สุดกลายเป็นว่าคนม่วงสามสิบทุกคนที่มาร่วมประชุมด้วยนี่คือติ๊กว่าการเมืองนี้เขาสนใจมากที่สุดครับนี่คือที่มาเป็นอย่างนี้ครับ
อืม ลง การเมือง อ๋อ ค่ะ ค่ะ ก็คือเรื่องของการเมืองนะ เป็นประเด็นที่คนม่วง สามสิบ สนใจมากที่สุด
ครับ
รองลงมาก็จะเป็นเรื่องของการปกครองท้องถิ่น ก็ใกล้เคียงกับการเมืองเนาะนะคะ
ฮะ
ตามด้วยระบบสาธารณสุขนะคะการบริหารราชการแผ่นดิน
ครับ
สังคม ชุมชน เด็กเยาวชน
อืม
สตรี ผู้สูงอายุ และผู้ด้อยโอกาส การศึกษา การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ การกีฬา และการคุ้มครองผู้บริโภคอันนี้เป็นประเด็นที่มีการไล่เลียงตามลำดับความสนใจนะคะ
ครับ ครับ
ก็มีการแบ่งกลุ่มแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันนะคะ
อ่า
ความเหลื่อมล้ำ การซื้อสิทธิ์ขายเสียง โดยทั้ง ทั้งสามเรื่องเนี่ยนะคะ ในที่ ในที่ประชุมในเวทีก็มองว่าเป็นปัญหาสำคัญที่จะต้องเร่งปฏิรูปแล้วก็แก้ไขนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศภาคเช้า
อันนี้คืออันนี้คือสิ่งอันนี้เป็นข้อความเห็นส่วนตัวนะครับ
ค่ะ
ข้อข้อเห็นส่วนตัวคือว่าโจทย์ที่เราถามเขาว่าประเด็นสำคัญที่อยากให้เร่งแก้ไขนี้คือเราเราสำรวจผู้ผู้มาร่วมรายการเนี่ยเขาสนใจอันดับหนึ่งนี่คือเรื่องของการเมือง
การเมือง
สองคือเรื่องของการปกครองส่วนท้องถิ่น
ค่ะ
สามคือเรื่อง
สาธารณสุข
สาธารณสุขนะครับแต่ทีนี้คำถามที่เราถามต่อไปบอกว่าคือปัญหาสำคัญที่อยากให้ช่วยว่าจะจะมีแนวทางการแก้ไขอย่างไรคำถามแรกที่เราถามก็คือเรื่องของการซื้อสินค้าเสียงใช่ไหมครับเรื่องของทางการทุจริตคอร์รัปชันเรื่องของการลดล้ำความเหลื่อมล้ำนะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะสังเกตว่าคือมันใกล้เคียงกันเพราะว่าบังเอิญว่าโจทย์ข้อที่สองนี้มันเป็นแบบฟอร์มมาจากทางด้านสปช.ส่วนกลาง
ค่ะ อืม อืม ทุจริตคอร์รัปชัน ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คือแทนที่จะถามชาวบ้านปุ๊บว่าเขาสนใจเรื่องนี้ปุ๊บแล้วเอาเรื่องที่เขาสนใจนี้มาถามว่าปัญหามันคืออะไรจะแก้ปัญหาอย่างไรอันนี้เราไม่ได้ถามต่อมันถามว่าเรามาถามโจทย์ใหม่ว่าสี่เรื่องที่เราเสนอนี้ท่านคิดว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรทีนี้ครับผม
อืม ค่ะ
อันนี้คือคือคือขาดความเชื่อมโยงกัน
อืม
อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับผม
ค่ะนะคะ
ครับ
อันนั้นเป็นช่วงเช้า
ครับ
พอภาคบ่ายค่ะ ก็ได้มาร่วมกันสร้างภาพฝัน
ครับ
ฝันอีกแล้วนะคะ <laughs> ใน ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ย ชาวอุบลนะคะ หรือว่าชาวม่วง สามสิบ เนี่ย อยากจะเห็น อ่า อำเภอม่วง สามสิบ หรือว่าประเทศไทย หรือว่าอุบลราชธานีของเราเนี่ย เป็นเช่นไรในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้านะคะ ซึ่งความเห็นโดยสรุปค่ะ ก็ ก็คือว่าอยากเห็นอำเภอม่วง สามสิบ มีความเจริญทั้งเรื่องของวัตถุและจิตใจ พูดถึงยากเหมือนกันนะ เจริญวัตถุและจิตใจไปด้วยกันเนี่ย เพราะปกติแล้วเจริญด้านวัตถุและจิตใจมันจะไม่ใช่
อืม
หรือยังไง <laughs> ไม่ทราบ แต่ว่านี่คือความตั้งใจนะคะ ความฝันของคนม่วง สามสิบ บอกว่าอยากให้มีความเจริญทั้งวัตถุแล้วก็จิตใจไปพร้อมๆกัน มีชีวิตที่ดีงามนะคะ มีธรรมชาติร่มรื่น สังคมเป็นสุข สังคมอบอุ่น พ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกัน ลดอำนาจรัฐเพิ่มอำนาจประชาชน มีสภาพพลเมืองเกิดขึ้นทั้งระดับตำบล อำเภอจังหวัดอ่ะ
สภาหรือจะเป็นสภาพลเมืองมั้งฮะ
อ่า ทานโทษค่ะ สภาพลเมืองนะคะทานโทษ
ครับ
สภาพลเมืองเกิดขึ้นทั้งในระดับตำบล อำเภอ แล้วก็จังหวัดนะคะ จนถึงระดับชาตินะคะ แล้วก็เปิดพื้นที่ให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมอย่างแท้จริงนะคะ
คือถ้าเผื่อเราจะประมวลนะฮะประมวลเอาอันคือบังเอิญว่าเขาเอาคำพูดของหลายๆคนนี้มารวมกันเข้าแต่ถ้าเผื่อเราจับประเด็นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
จับประเด็นว่าสิ่งที่เขาต้องการคือหนึ่งอยากให้สังคมมีความอยู่ดีกินดีอันนี้ประการแรกเศรษฐกิจดีนะครับแล้วก็มีการกระจายอำนาจมีสภาพลเมืองภาคประชาชนมีส่วนร่วมนะครับแล้วก็ขออยู่อย่างพอเพียงอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็อยากให้อยู่ลักษณะคือเป็นสังคมเกษตรอินทรีย์ด้วยคือไม่มีการใช้สารเคมีเพียงแค่
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
สามสี่ เรื่องเท่านั้นเองครับถ้าเผื่อเราเอาเนื้อหาตรงนี้มามารวมมันเข้านะครับแต่บังเอิญว่าผมไม่ได้พอดีภาคบ่ายนี้ผมไม่ได้อยู่คือไม่ได้เห็นกระบวนการที่
ค่ะ อืม
ถ้าเผื่อพูดถึงว่า ยี่สิบ ปีข้างหน้าเขาเห็นเป็นอย่างไรนี่เขาในภาษาทางวิชาการเราเรียกว่าเป็นการสร้าง scenario คือคุณอยากจะเห็นภาพเมืองม่วงสามสิบ ยี่สิบ ปีข้างหน้ามีหน้าตาเป็นอย่างไร
ค่ะ
มันเหมือนกับอย่างเช่นคุณนิชลามีลูกพอลูกเกิดปั๊บนะครับ
อืม อยากเห็น
คุณนิชลาอยากให้ลูก ยี่สิบ ปีข้างหน้าจบสาขาอยากเป็นอะไรอยากเป็นอยากเป็นหมอเป็นทนายความเป็นสื่อมวลชนเป็นนักการเมืองเป็นนักกินเมืองนะครับหรือว่าจะเป็นทางด้านสื่อมวลชนแบบนี้ครับ
เป็นแบบไหน อา อืม อืม
ทีนี้ถ้าเผื่อบังเอิญว่าคุณนิชลามีความฝันว่าเอออยากให้ลูกเป็นแพทย์คุณนิชลาต้องวางแผนทีนี้ครับวางแผนว่าเอ๊ะถ้าเผื่อจะเรียนแพทย์
ค่ะ ค่ะ วางแผนแล้วว่าจะเป็นแพทย์จะต้องทำยัง
ไม่ใช่ว่า จะเรียนอยากอยากให้ลูกเป็นแพทย์แต่ว่าส่งลูกไปเรียนไปรษณีย์แบบนี้ครับมันไม่ใช่
เออ อืม
ก็ต้องเรียนต่อสายวิทย์แบบนี้ครับและถ้าเบื่อสายวิทย์เออโรงเรียนไหนล่ะที่มันจะเข้มแข็งเอาก็ต้องไปที่เบนสิแบบงั้นถ้าเบนไม่พอมันต้องเข้าโครงการกิฟเต็ดนะไม่พอต้องเข้าโครงการ
อืม ค่ะ
อี พี นะมันก็จะสามารถทำให้ความฝันนี้เป็นความจริงว่าปลายทางเรา
อืม
ยี่สิบ ปีข้างหน้าอยากให้ลูกเป็นอะไรแต่
ค่ะ
ทีนี้บังเอิญว่าชาวบ้านอาจจะไม่เข้าใจ ยี่สิบ ปีข้างหน้าอยากให้ลูกเป็นอะไรโอ้ยให้ลูกแข็งแรงเป็นคนดีเหมือนกันครับผมนี่คือความที่ชาวบ้านไม่ไม่เข้าใจมันก็เลยได้คำตอบออกมาแล้วมันคลุมเครือ
เออ เออ อืม มันเหมือนปน
คือ
ๆ กันน่ะ
ใช่อย่างเช่นที่ระยองนี่เขาทำแบบนี้คล้ายๆกัน
ค่ะ ค่ะ
เขาถามว่าเขา ยี่สิบ ปีข้างหน้าอยากจะให้เมืองระยองเป็นอย่างไรปรากฏว่าประชาคมเขาบอกว่าเขาไม่อยากเป็นเมืองอุตสาหกรรมเขาฟันธงเลย
ค่ะ
ไม่อยากเป็นเมืองเมืองอุตสาหกรรมขอเป็นเมืองเขาเรียกว่าเป็นเมืองแบบปลอดสารพิษพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเขาก็เริ่มมีทำยังไงมันถึงจะเป็นได้เขาก็ให้รวมตัวกันทีนี้ก็เริ่มที่จะไม่เอาโรงงานมาตั้งอยู่ที่ระยอง
อืม อืม
มันจะมีพอมีเป้าหมายปั๊บมันก็จะมีกระบวนการว่าทำอย่างไรจึงจะไปถึงสู่เป้าหมายนั้นอันนี้คือสิ่งที่จะต้องไปเรียกว่าต้องไปปรับปรุงแก้ไขใหม่ไปต้องอธิบายให้คนกรอกนี้รู้ว่าเอ้ยคำว่ายี่สิบปีข้างหน้าคืออะไรบางคนบอกโอ้ยไปขึ้นฮอดไกลปานนั้นยี่สิบปีเอาแค่มืออื่นนี่มันยังกินแน่วะท่าน
ทำอย่างไร ค่ะ
อันนี้อันนี้เขาไม่เข้าใจความหมายพูดง่ายๆนะครับผม
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้
อันนั้นเป็นภาพรวมนะคะของเวทีแรก
ครับ
ในจังหวัดอุบลราชธานีที่มีการสัญจรไปที่ม่วง สามสิบ เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ครับ
ส่วนวันพรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้นะฮะ
ค่ะ
เราจะไปที่โรงเรียนคิดถึงวิทยาครับ
โรงเรียนอะไรนะคะ
โรงเรียนน้ำยืนวิทยาครับผม
<chuckles> โอ้น้ำยืนนี่ไกลเหมือนกันนะก็ก็ถือว่าเป็นจังหวัดชายแดนเอ้ยเป็นอำเภอชายแดนนะคะติดกับกัมพูชา
ครับครับ อำเภอชายแดนใช่ฮะ ครับผมฮะ
ลาว นะคะอ่ะอันนี้ไปที่ที่โรงเรียนหรือเปล่าคะ
อ่าไปที่ห้องโสตเลยครับห้องโสตของโรงเรียน
อ๋อ ค่ะ
น้ำยืนวิทยานะครับก็จะมีรูปรูปแบบคล้ายๆกันช่วงเช้าก็จะเป็นการสอบถามความเห็นในส่วนของทางด้านผู้ระดับของปัญหาและเขาช่วงบ่ายจะเป็นเวทีแต่ว่าทีนี้ช่วงบ่ายนี้จะมีการประชุมกันในวันนี้ครับว่าเราอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตัวช่วงบ่ายคือบังเอิญว่าทางท่านคุณนิมิตสิทธิไตรนี้อยากจะให้ไปฟังเสียงชาวบ้านจริงๆว่าปัญหาในพื้นที่ของชาวบ้านนี้คือในพื้นที่คืออะไรเพราะในช่วงเช้านี้คือเราจะเน้นการระดมความคิดโดยผ่านบัตรคำเขียนบัตรคำเขียนบัตรคำแล้วก็มานำเสนอ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งบางคนนี่ไม่ถนัดเขียนแต่ว่าถ้าเผื่อให้พูดโอ้ดึงไม่ออกก็ยังยังจูบหาไม่อยู่นะจ๊ะเพราะฉะนั้นเราก็จะสร้างสร้างเวทีใหม่คือสร้างเวทีชาวบ้านขึ้นมาแล้วให้ชาวบ้านสะท้อนปัญหาและก็ตัวยี่สิบปีข้างหน้าของน้ำยืนเขาฝันว่าอยากให้เป็นอย่างไรแล้วถ้าเผื่อจะเป็นอย่างนั้นเขาควรจะมีการปรับเปลี่ยนตัวเองอย่างไรสังคมควรจะปรับเปลี่ยนอย่างไรเพื่อไปสู่สังคมอีกยี่สิบปีข้างหน้าครับ
ค่ะ อืม ค่ะ นั่นก็เป็นเวทีนะคะในส่วนของพรุ่งนี้นะคะ
ครับ อ่า
ก็เรียนเชิญพี่น้องชาว
อ่า
น้ำยืนนะคะ ไปร่วมเวทีได้เพราะว่าอันนี้เขาเปิดกว้างเนาะเชิญ
รูปแบบของการเชิญนะครับหนึ่งคือเรามีกลุ่มเป้าหมายเชิญไปโดยที่จะกระจายไปมีตั้งแต่ตัวแทนกำนันผู้ใหญ่บ้านตัวแทนอบตตัวแทนภูมิปัญญาช้องท้องถิ่นตัวแทนของโรงพยาบาลรพสตโรงพยาบาลชุมชนนะฮะไปทางด้านภูมิทางด้านตัวแทนของภาค
ค่ะ ค่ะ
เอ็น จี โอ ภาคทางด้านนักวิชาการคือหลากหลายมากครับแต่ทีนี้บังเอิญว่าถ้าเกิดคนไหนที่ฟังรายการนี้ปะเขาบอกเชิญแต่ว่าเขาอยากไปได้ท่านไปได้บอได้ครับผมไม่มีปัญหาครับ
ค่ะ อือฮึ ไปได้ ค่ะอืม
ขอยานเดียวยานเขายานยานเดียวยานเทโบมาท่านนะครับผมนะครับ <laughs> ที่ว่ามาหลายนี่แห่งดีครับผม
<laughs> ค่ะ ค่ะ นะคะ อันนี้ก็เรียนเชิญนะคะ
นะฮะ
ไปถึงพี่น้องชาวอำเภอน้ำยืน เพราะว่าฟัง เก้าสิบเก้าจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ได้อยู่แล้วนะคะ
ครับ
สวพอุบลช่วยประชาชน